สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับ วันนี้เป็นสะพานบุญนะครับ พอดีคุณกอเพชรนะครับ มาแจกไม้เท้าแก่ผู้สูงอายุนะครับผมเนาะ อ่ะ ยาย ครับผม ขอบคุณครับนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปแจกต่อๆ กันนะครับ มีผู้สูงอายุกี่คนยายแถวนี้ มีคุณตาด้วยปะ อ๋อ เดี๋ยวคุณตา เดี๋ยวเราไปแจกคุณตา ยายลูนปะเต อ๋อ เมียนโนใบบุญนะ นะครับ บ่ ได้ยั่วยั่วต่อยเกิด อ๋อ เดี๋ยวเราไปให้คุณตานะครับ ไม้เท้านะครับ จากคุณกอเพชรนะครับผมเนาะ ไม้เท้าแจกฟรีนะครับ มาไปติดตามช่องได้นะครับ บ้านไหนมีผู้สูงอายุนะครับ ก็ติดต่อได้ สวัสดีครับตา ทุยตา โอ้ คุณตากำลังสับต้นกล้วยให้ไก่ ตาប្រើឈើច្រត់ទេ
ឈើមានហើយ
នេះយកអានេះ FC គាត់ផ្ញើមកឲ្យ
មានហើយ
អានេះបែបនេះអញ
បែបនេះ
อ๋อ
បុណ្យកឋិន
อ๋อ คุณตาบอกว่าได้ตอนบุญกฐินแล้วนะครับ
បានក៏បុណ្យកឋិន
อ๋อ បាទ เดี๋ยวจะเอาไปแจก
កឋិនណា
បាទ เดี๋ยวจะไปแจกจ่ายบ้านอื่นนะครับผม ตาได้แล้ว ครับผม เดี๋ยวไปให้บ้านอื่น เราจะเดินไปแจกคุณยาย บ้านอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ โอ้โห หลังนี้ เฮ้ย เจอวัวด้วย อู้ บ้าบ้า กินอะไร เดี๋ยวพอดีมาคนเดียว เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผู้สูงอายุนะครับ ไม่รู้แกอยู่ไหมเนาะนะครับ มองหาก่อน ยาย โอ้ อยู่นะครับ ยาย ยายប្រើឈើច្រត់ទេ អានេះ ម៉ែ FC នៅតាំង FC គេឲ្យឈើច្រត់ បាទ នេះ អូ ក្រករួចយាយ อ๋อ อันนี้គឺគាត់ផ្លាស្ទិកយ៉ាងជា បាទ វាមានឈើកាន់លឿន បាទ เนาะ ហើយយាយប្រើ បាទ เนาะ បាទ នេះយកមក គេឲ្យយកមកចែក ให้เอามาแจก ไม้เท้าแจกฟรี បាទ ក៏ដើរចែកតាមប្រទេស បាទ พักผ่อนยาย ได้ទៅបានថ្មីសិន ครับผม ขอบคุณครับ <laughs> បាទ คุณกอเพชรมากๆ เลยนะครับ อันนี้ได้เป็นสะ นะครับ เดี๋ยวเราไปแจกจ่ายต่อนะครับผม เดี๋ยวนั่งรถเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ตระเวน เฮ้ย ไป មកចែកไม้เท้า យាយប្រើไม้เท้าទេ នេះ នេះ ភជាហើយ ណាយាយនៅទេ ណាយាយនៅ ไม้เท้าคุณกอเพชรนะครับ มาแจกจ่ายให้ผู้สูงอายุ เจนมารู้เต นี่นะครับ ได้มาให้คุณยาย ไม้เท้าจากคุณกอเพชรครับผม มอบให้ผู้สูงอายุครับ
แม่ก็อวยพรกีวะ
កូនចៅរស់ស៊ីមានកើតកំណើតមាន ไม่ยากไม่ក្រเลย อันไหนคืออะไรก็อันไหนបានតែ
นะ อ้ว อาทบแม่ง
เองเจริญ ครับ เธออยู่นะคุณเจ้าเอ้ย
ครับ สาธุครับผม นี่คุณยาย
ภาษาพื้นบ้านค่ะ
คุณยายให้พรด้วยนะครับ
ให้พรภาษาพื้นบ้าน
ครับ ต้องขอบคุณนะครับ โครงการดีๆ จากคุณกอเพชรนะครับ ไปติดตามนะครับ ช่อง YouTube ได้จากคุณกอเพชร ไม้เท้าแจกฟรีครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ